นี่ไงทุกคนเอาซี่เอาซี่รอแป๊บนึงเอาเนื้อฉลามให้กิน
ตกปลารอลุงเลย
นี่ไงเรียบร้อยครับ สวัสดีอยู่ในช่อง GReeNZone นะครับเจอกันอีกแล้วกับ Raft ของเราแรกก่อนนะครับอ้าวฮัลโหลพี่เอฟฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โหเสียงมาเข้มอยู่นะครับ ก็นะครับไปกักครั้งก่อนนะก็พี่อีฟกลับมาครับแหมไม่น่าเชื่อพี่อีฟจะหนังเหนียวขนาดนั้นแต่วันนี้นะครับ
<laughs>
มาเรามาเล่น Raft กันอีกแล้วแต่ว่าเราจะมีการอัปเกรดของอะไรนะอุปกรณ์มากขึ้นนะพี่อีฟเนาะเริ่ม craft ไปแล้วโอ้โหบอกเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าอย่ารีบอย่ารอช้าครับกับบ่อน้ำหลังบ้านฉันนะครับ มาเข้าดูกันก่อนดีกว่าบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพาพี่อีฟมาเล่นเนี่ย พ่อไก่เองเนี่ยโอ้โหแบบอัพ คือไปดูแล้วกันไปดูแพแล้วกันโคตรโคตรอลังการวังเวอร์บอกเลยทุกคนเข้าไปดูเลยนะ อัพมามึนมากเลยเก็บของกันมึนนะแล้วก็พอได้ค้าอุปกรณ์เนี่ยมันทำให้เราทำเก็บของได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรมาแปลกๆขึ้นแต่วันนี้เราจะมี วิธีการคือ ครั้งก่อน เราจัดการเรื่องหอกไปแล้วใช่ไหมพี่อีฟ
ใช่เรื่องอาวุธเรื่องอะไรดีขึ้นดีขึ้น
โอ้โห ไปดูเลยดิ บอกเลยว่าฆ่าฉลามไปเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูหัวฉลาม
โอ้โหขี้คุยอะเราอะ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวธรรมดาก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววันนี้จะมี คาบบอกว่าเราบอกว่าอยากจะดำน้ำให้มันมากขึ้นทุกคนก็เดี๋ยวจะคาบอุปกรณ์ดำน้ำไปลองศึกษามันแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวดูบ้านก่อนครับมาพี่มายังเข้ามายัง เราตอนนี้เราคือเราเก็บของมากขึ้นทุกคนเห็นป่ะพอเราเนี่ยไอตัวบอดักไขมันเนี่ยนะครับ มากขึ้นนะครับมันเก็บง่ายขึ้นนะทุกคน แค่เดินนี่ก็มึนเลยนะทุกคนเก็บ แบบมึนๆเลยอ่ะนะครับ พี่เข้ามายัง โอเคครับนี่ครับเดินเก็บสบายๆเลยครับอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตะกร้าดักไขมันครับทุกคน ของเพียบอ่ะ เอฟ หายแล้วอ่ะเนี่ย มาถึงก็หิวเลยทุกคนก็ครับอาวุธแล้วก็หลายๆอย่างเราอัปเกรดไว้แล้วนะครับแล้วก็เราก็จัดบ้านใหม่ทุกคนแน่เป็นไง อย่างโดนนะครับทุกคน เอฟอ๋อเหรอ เอฟหายไปเลยครับทุกคน สงสัยจะหายอะมาแล้วช้าเน็ตก็ช้าเครื่องก็ช้าทุกคน นี่ครับ
ได้ยินยัง
ได้ยินยังไงช้าตลอดอ่ะ
ยังใจเย็นดิเซิร์ฟพี่อะไม่ค่อยดีเลยอะมันจอยแล้วก็หลุดจอยแล้วก็หลุด
เข้ามายัง มาอ้างตลอด เราอ้างตลอดแหละ ยังไม่ทันได้เล่นก็อ้างแล้วนะครับทุกคน
ไม่อ้างไม่อ้าง ไม่อ้างเนี่ยอืม
คือวันนี้โอ้โหนั่งอัพบ้านนะมึนเลย วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งออกวิ่งเข้าเก็บของครับอุปกรณ์เหล่านี้พวกนี้แหละช่วยให้เราทำงานได้เยอะมากขึ้นเดินวนรอบบ้านนี่ก็มึนเลยนะครับทุกคน พี่เอฟมาให้พี่เอฟดูจัดบ้านใหม่ครับจัดแพรใหม่ช้า เน็ตก็ช้าเครื่องก็ช้า
ขอตังค์อัพหน่อยมาแล้วจะแทงให้ไส้ไหลเลยเดี๋ยวก่อน
ไหนไหนเป็นไงเป็นไงดูบ้านเป็นไงดูเตาเดี๋ยวโดอลังการมากเห็นไหมล่ะ3 เตาครับ
โธ่
3เตาครับ
เอ้ยที่ปิ้งใหม่
โอ้โหกินสะใจมากที่ปิ้งอ่ะปลาใหญ่ๆนี่ นะครับ ก็มีทั้งไอเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยตอนนี้คือเตรียมพร้อมแล้ว
นี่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 
เตรียมพร้อมแล้วนะฉลามเนี่ยเจอละไม่ต้องไปเก็บเลยพี่อีฟเดินเก็บนี่ก็พอแล้วเราอัพของดีกว่าเยอะแยะ
โถขอติดตัวบ้างเถอะมาอัพอะไรลง
เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้นะก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะบอกเลยว่าหอกโมกศักดิ์ก็คือหอกเหล็กเราอัพเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้
ที่นอน
เป็นไงนี่มีนางกวักด้วยนี่นางกวักแมวกวักเห็นไหมมีแมวกวักแล้วทุกคนแหมอาหา นะครับ
อ๋อขนนก
คืออะไรอ่ะ
คอปเปอร์
มันคืออะไรตัวเอง
ขนนกพี่ ดูดิว่าพี่ต้องการอะไรพี่ก็เลือกว่าพี่จะอัพอะไรได้บ้างขาดอะไรบ้างอะ
โอเคก็ตอนเนี้ย คือพี่กำลังจะสร้างตอนนี้พี่สร้างไอ้นี่แล้วเขาเรียกอะไรนะฟินป่ะฟินมันช่วยให้เราได้พี่สร้างไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าตอนเนี้ยจะทำถังออกซิเจนลงไปข้างล่าง
อ่าเข้าใจพี่ อ๋อขวดน้ำใช่ไหมโอเค
ใช่ คือขวดน้ำเราทำไปแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อน ขวดน้ำเดี๋ยวเรามาเอามาอัพมาสร้างขวดน้ำก่อนดีกว่าพลาสติกเยอะแยะพี่อิฟเยอะมาก เยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างขวดน้ำกันก่อนนะครับเดี๋ยวโอเคสร้างขวดน้ำไปก่อน แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เอาสาหร่ายไปต้มเรามีหมดแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเราจะสร้างมาเป็นแบบนี้
ไหนสาหร่ายอยู่ไหนอะคุณ
หาคุณหาเนี่ยคุณเด็กใหม่คุณไม่รู้เรื่องคุณต้องดูสิ
คุณนะ
คุณด้วยคอรวาเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคุณน่ะ
เดี๋ยวจะทำให้พังเลยแล้วกันไหนว่าสาหร่ายเอามาเจอแล้ว
โอ้โหเรานี่ร้ายจริงๆเลยก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาคราฟนะครับชุดดำน้ำครับทุกคนนะครับ แล้วก็สาหร่ายนะครับสาหร่ายอยู่คืออุปกรณ์เตาเผาจะอยู่ด้านหลังหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาคราฟออกซิเจนก่อนนะครับนี่เราได้ถังออกซิเจนแล้วทุกคนนะครับ โอเคแล้วตอนนี้นะครับหอกมันเริ่มจะอ๋อ ยังได้อยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวก็คือตอนนี้ แร่มันขาดพี่อีฟ
ขาดอะไรบ้าง
แร่ขาดเราอย่าไปแวะเกาะ ไปแวะกันเนี่ยไปแวะเกาะตรงนี้ได้ไหม
เนี่ยเกาะเนี้ยได้ไหมอะเนี่ย
ได้หาของกัน
โอเคไป อ่าพายไป
ไม่ต้องพายหรอกใบพัดมีโธ่อะไรเนี่ย
กลางใบเรือ ไหนอะสมอสมออะ
เดี๋ยวทำไม่ให้สมออ่ะ เรานี่ใจร้อนอ่ะ
สมอใหญ่ไม่มีหรอลุง
มีแต่ว่า ของมันยัง
แต่ว่าอะไร
ไม่ครบ
อ้าลวก
ของมันยังไม่ครบพี่อีฟ
โอเคจัดไปลุง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
บ้านเขานี่นี่
ของมันน้อยอ่ะ เอาสมอหินไว้ก่อน
ได้ ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะโอ้โหแบบ
ไหนเร็วไอ้หอกมาสิหอก พี่ แม่พังเลย
นี่ครับเรามันเลหลายกาดมาอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยมันกัดพี่มันกัดพี่ฆ่ามัน
ตายแล้ว ขึ้นมาลุงอย่าไปสู้กับมัน มันมีวิธีล่ออยู่ลุงนี่กันเนาะ
โอ้ยโดนแล้วอะไรเนี่ยแพ้อยู่ไหนอ่ะช่วยด้วย help me help me
ขึ้นมาลุงห้าว จริง
help me help me help me help me
ๆขึ้นมาสิห้าวขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไอ้ร้ายกาจมันร้ายกาจจริงเดี๋ยวก่อน นะ แหม
มาสมอบกอยู่ไหน
เดี๋ยว หินเอาหินก่อน หินเยอะอยู่ อยู่ไหนวะหินหาไม่เจอสร้างเองหาไม่เจอเองว่ะ <laughs> โคตรอ่อนอะ
มาก
มาแล้วมาหินฉันมาแล้วเธอมา สมอบกอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอายังตรงไหนหย่อนยังเข้าอีกหน่อยดิ
แป๊บนึงเดี๋ยว เอาเลย
โอเคหย่อนลงไปแล้วครับทุกคนอาหา ตอนนี้เราได้ ดำน้ำแล้วเราจะไปจัดการเจ้าฉลามกันเมื่อกี้มันงาบผมไปทีนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาต ปั๊มอาหารก่อน มันมีถังออกซิเจนนะพี่อีฟแล้วก็ใส่ไปในช่องนั่นเลยใช่ไหม
อ๋อใช่เครื่องแต่งกายของเรา
โอเค นะครับ
โบะไปไหนหมด
ใส่ยังแม่อย่างเท่อะ
เมทัลหมดเมทัลหมดแล้วเหรอ
หมดเดี๋ยวเราต้องลงไปดำแล้วพี่อีฟ
โอเคโอเค
เมทัลมันน้อยมาก พูดถึงเราก็คราฟอันนี้มาใหม่ใช่ป่ะเนี่ยนี่คือตัวที่เราคราฟใหม่ไอ้เขาเรียกอะไรแสงอาทิตย์อ่ะ ถือมันโอเคเลยนะ
ใช่กรองน้ำผ่านแสงแดด
มันโอเคเลยนะ
โอเค
พูดถึงมันโอเคเลยอ่ะ
ขาดอะไรตอนเนี้ย ไปนอนกันไปเอาเช้าเช้า
โอเคเดี๋ยวเราดูครับนี่เราก็ทำการเนี่ยเป็นไง ชุดประดาน้ำครับพร้อมตีนกกด้วยครับตีนกกเนี่ยนะ
ไปนอนก่อนนอนก่อนเช้าเช้าให้จะได้หาง่ายๆนั่นเอง อ้าวพี่นอนไม่ได้แล้วจะเช้าแล้วมันไม่ให้นอนแล้วเช้าแล้วเนี่ย
โอเคครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวดำลงไปครับวันนี้เราจะจัดการกับ เจ้าสลามด้วยครับผม บอกเลยว่ามันจัดการผมไปเยอะเดี๋ยวนะทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้ดูอะไรทุกคนเนี่ยให้ดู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 อันนี้ผมฆ่าเองนะทุกคนเดี๋ยวดูหัวฉลามนะ นี่เป็นไงครับหัวฉลาม10 หัวโอ้โหอย่างคุยอ่ะ
พี่ขี้อวดจริง
เอายังพี่เอายัง
ๆไปดิพี่ไปลงไปเก็บของก่อนเลยเดี๋ยวช่วยดูข้างบนให้ ว่าต้องสร้างอะไรเพิ่มบ้างตอนนี้
หลามมามาหลาม หลามมาหลามมาเราจะจัดการฆ่าฉลามเลยทุกคนนี่มามันโดนเนี่ยเราต้องไล่มันมันจะมีจังหวะที่ฉลามมันวนกลับมาทุกคน
อ๋อขาดไม้
เนี่ยมันจะวนเนี่ยเอาที่เอาซี่เรา ไล่บวกมันทุกคน น้ำตื้นมันจะสู้เรา ไม่ค่อยได้นี่แต่เราต้องมองมันอยู่ดำน้ำสู้มันนะ ทุกคนเอา ดำน้ำสู้มันทุกคนที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องตายทุกคน แต่ว่า มามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันจะฆ่ามันทุกคน มันเนี่ยมันจะฆ่าเราแล้ว มันจะจัดการตามล้างตามเช็ดมันเนี่ยมันจะวนกลับมาทุกคนแล้วเข้าไปจิ้มมันเห็นไหมอย่างนี้อย่างนี้ ไล่ฆ่าฉลามบอกแล้วมันจะไล่เราจะไล่ฆ่าฉลามครับไม่ให้ฉลามฆ่าเราแล้ว จ้วเข้าไปดิทุกคนจ้วเข้าไปจ้วเข้าไป มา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  มามาฉลามมา ฉลามมาวนกลับมาแล้วก็ใส่เข้าไปครับทุกคนเอาหอกโมกษักของเราเนี่ยแหละครับจัดการมันครับทุกคน มันต้องโดนครับ มันต้องโดนครับมันต้องโดนครับ มันโดนครับ
ต่อไปลุงรอไปเก็บสาหร่ายกัน
โดนครับโดนครับโดนครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับหอกเราแรงครับแล้วมีชุดดำเดี๋ยวจะหมดแล้วดำน้ำจะหมด
ครับใหม่จ้า
อากาศหมดอากาศหมดอากาศหมดมันกัดแล้ว
อ๋อขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยขึ้นไม่ทันแล้วตายอีฟขึ้นแดง
ขึ้นดิขึ้นลุง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
รอไปเดี๋ยวเก็บแร่ให้
โอ้โห โอ้โห โอ้ my god หมดยัง ออกซิเจนอะ เฮ้ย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 เกือบตายทุกคนไม่ได้ตายเพราะฉลามนะตายเพราะขาดอากาศหายใจ
อายเขาเด้อ
เฮ้ย โอ้โหจริงๆครับมันต้องโดนครับบอกเลยมันต้องโดนเดี๋ยวมันต้องโดนอีกฉลามอ่ะ มาไอ้ทิศ มา มันต้องโดนครับ ยังไงมันต้องโดนครับไม่ยอมมันหรอก วายไปหามันเลยทุกคน มาสิมานี่มานี่ come on baby นี่จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไปทุกคนจ้วงเข้าไป ระวังต้องหันจังหวะเนี่ยจังหวะเนี้ยทุกคนเห็นไหม จังหวะเนี้ยทุกคนเห็นไหม ต้องหาจังหวะดีๆนะระวังมันวนกลับมาทุกคนเห็นไหม นี่ยังไงทุกคนที่มันเห็นไหมเนี่ยนี่เป็นไง ต้องทิ่มมันอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวมันจะวนกลับมา พอมันวนกลับมาเราก็ ทิ่มมันทีหนึ่งทุกคน เนี่ยครับทิ่มมันอย่างเงี้ยครับสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะตายทุกคนพอหอกเราแรงครับ หอกเรา
นี่ขี้โม้จริง
แป๊บนึงขอหายใจก่อน <laughs> ว้าววันนั้นไปเจอเกาะไหนไม่รู้พี่อิฟ มีนกไม่เข้ามาจิก
ๆเจออะไรจ๊ะ
ไอ้นกตัวใหญ่เข้ามาจิก
นก นกหยุมหัว
ได้เยี่ยมเยี่ยมเข้าไปมาซี่มาซี่มาซี่มามามา มาซี่มาซี่ ตายสักทีซี่ เฮ้ยมันกัดเราเฮ้ยโดนกัดมายิบเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันทันไหมทันไหม
สู้ดิพี่สู้สิสู้คุณลุง
แป๊บนึงเลือดหมดเลือดหมดเลือดหมด โอ้โห โอ้โห my god my god หิวครับหิวขออนุญาตกินก่อนโอ้โห คือ
ที่นี่ไม่ค่อยมีนี่เนี่ยเมทัลอะ
metal ore อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
แร่
ก็นะครับเดี๋ยวเราก็หาแร่กันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ขอจะจัดการฉลามก่อนนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ อีกไม่นานมันน่าจะตายละต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคน มันมีอะไรที่มันแรงกว่าหอกโมกษักป่ะเอฟ
ธนูไงธนูเหล็ก
ธนูยิงได้อะฉลามอะ
เดี๋ยวมันจะต่อไปมันจะคราฟไอ้นี่ได้
อะไรอะ
ดาบดาบ
ดาบเหรอ
ใช่ดาบแหลกแรงกว่าหอกเหล็ก
จริงดิ
เป็นดาบเป็นดาบ
นี่ไงทุกคนเห็นไหมจ้วงเข้าไปมัน
เป็นสปาร์ตาพี่
จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป
วางสปาร์ตาลง
มันวนเนี่ยวนกลับมาแล้วทุกคน นี่ไงทิ่มเข้าไปทุกคนเนี่ยทิ่มกันมาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะวนกลับมาทุกคนนะไม่ต้องว่ายตามมันนะ รอจังหวะมันมา แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยทุกคนเลยอย่าโดนนะทุกคนนะแต่เนี่ยตอนนี้โดนแล้วทุกคนโดนแล้วโดนแล้ว เราโดนแล้วทุกคนโอ้พักก่อนโอ้ยบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัส จ้วงไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะฆ่าฉลามกันใจเย็นใจเย็นตอนนี้หน้ามืด
จะบอกว่าไม่ค่อยมีเมทัลที่เนี่ย
นี่หน้ามืดทุกคนหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
นะลุงเอ้ยแก่แล้วอย่างเงี้ยลุง
หน้ามืดทุกคนหน้ามืด โอ้โห สุดยอดครับสุดติ่งกระดิ่งมารอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอให้เลือดขึ้นก่อนแล้วเราจะลงไปบู๊ฉลามต่ออีกรอบนึง ก็การจัดการฉลามก็ไม่ได้ยากนะครับพอเริ่มฆ่ามันได้แล้วมันก็จะมันทุกคน มันก็จะมันมันจะมันอะแต่ว่าเราต้องรอ เขาเรียกอะ มีเวลาแป๊บหนึ่งอะที่มันจะก่อนที่มันตัวใหม่มันจะมาทุกคน
มาแล้วแทงเลยลุงเออจัดการมัน
มาไอทิศ มันเกินไปมันเกินไป เกินไปไม่มีมารยาทกัดมั่วหมดเลย
3 days later.
ดูซิมองซิมันอยู่ตรงไหน
ยังไม่หยุดความพยายามเขานะครับ
ไม่ได้มันต้องเอาให้ตาย หอกเราแรง มันว่ายลงน้ำลึกอ่ะ ดำสู้กับมันอยู่ไหน เฮ้ยมันมาข้างหลังอ่ะ โอ้ไม่ได้มันร้ายอ่ะมันมาข้างหลังอ่ะ โอ้โหทุกคนมันมาข้างหลังเดี๋ยว ขอลาแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ลุงต้องปลูกต้นไม้
เดี๋ยวผมปลูกบ้างเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการปลูกต้นไม้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอ้โหเรานี่มันร้ายกาจเนาะ มันอยู่ไหนฉลามอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงต้องเอาให้ตายครับต้องเอาให้ตายครับนี่พี่ปลูกต้นไม้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปลูกต้นไม้เนาะ
อ่าจ้ะ
พี่มีถังนะ
เราจะได้แบบมีไม้
มีถังรดน้ำนะ
เราเอาน้ำขวดน้ำที่เรากินเนี่ยไปรดได้พี่ ใครก็ทำอะไรวะเนี่ย ลุงไม่มี
มาไอทิศมา นี่ทิมเข้าไปสิทิมเข้าไปสิ หอกครับทิมเข้าไปครับ
อะ
นี่ไงทุกคนเอาซี่เอาซี่รอแป๊บนึงเอาเนื้อฉลามให้กิน
ตกปลารอลุงเลย
นี่ไงเรียบร้อย ครับเป็นไงสำเร็จแล้วครับทุกคนตายบอกแล้วตาย ที่มาเรื่อยๆทุกคนแต่ว่าแต่อย่าให้เราตายก่อนมันนะ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับกับจัดการฉลามแล้วเดี๋ยวเราลองดำน้ำลึกกันดีกว่า มันดำน้ำลึกได้ใช่ไหมพี่อีฟ
ได้
แล้วมันจะมีของมาด้านล่าง
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
น้ำลึก ก่อนนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีบอกเลยไม่มี
แล้วเราจะเอาไว้ทำไมอ่ะหรือว่าเราดำได้นานขึ้น
ใช่เราดำได้นานขึ้นเราว่ายน้ำได้ใต้น้ำได้เร็วขึ้นพี่เพราะว่าเรามีตีนกบไง
อ๋อ นี่ครับทุกคนเป็นไงโอ้โห
ช่วยอัพเวลาอ่ะไปเปลี่ยนเกาะเถอะพี่อีไปดูหมดแล้วไม่มีอะไรเลยข้างล่าง
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาพี่บอกให้เอาหัวฉลามนะครับฆ่ามันเสร็จแล้วก็เอาหัวมันมาแปะครับ
สามารถตั้งชื่อได้
แปะไงอ่ะ
ขึ้นบันไดไปก่อนสิลุง นี่ไงลุงก็ฉี่
แล้วก็สร้างบ้านซะเนาะที่ซะยากเลยเนาะนะครับเราทำการเอาหัวฉลามนะแล้วก็กด E เข้าไป ว้า
นี่
เป็นไงอย่างเท่ครับเป็นไงล่ะอาจารย์ครับ โอ้โห มันต้องโดนครับตอนนี้เราสร้างปฏิทินไปด้วยตอนนี้อยู่กับแพรเนี่ย61วันนะครับผม61วันแล้วเด้อ นะครับก็เป็นไงบ้างครับกับหอกโมกศักดิ์ครับโอ้โหเป็นไงสุดตีนกระดิ่งแมวครับทุกคน เติมไฟ
แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหาแร่ไอ metal ให้มันเยอะหน่อยพี่มันใช้เยอะมากพวกอัปเกรด
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเกาะใหม่ใช่ไหมพี่อีฟไปเกาะอันใหม่ใช่ไหม
ใช่เราต้องหาแร่ให้มันเยอะมาก
นายพี่อีฟสร้างต้นไม้เดี๋ยวผมลองสร้างต้นไม้บ้างทุกคนไม่ได้ครับเราไม่ยอมครับ เพาะปลูกต้นไม้เหรอ
สร้างเป็นระเบียบมันลุง สร้างต้นไม้สร้างที่ปลูกผลไม้
อ๋อ
One week later.
นี่ไงต้นไม้เราจะโตขึ้นพี่เราก็สามารถตัดใบตัดอะไรได้
อ๋อนี่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องแบบนี้
แล้วมันโตไวมากใส่ปุ๋ยสูตรเท่าไหร่เนี่ยฮะ
16 16 16
โอ้โห
พัก ตอนนี้เราขาดแคลนใบไม้เว้ยเชือกด้วย
ใช่เมื่อก่อนเยอะมากนะเชือกอะ
อืม
ถ้าเราเอาพวกไปขุดข้างบนมันจะมีอะไรไหม
ถ้าเราจะหาแร่พวกไทเทเนียมอะเราต้องคราฟเครื่องหาแบบ
อ๋อ
คราฟเครื่องอะพี่คราฟเป็นเครื่องหาเหมือนแบบจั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 บเขาเรียกเรดาร์เออหาว่าใต้ดินมีอะไร
เห็น อ๋อ
เอาพวกไปก็ขุดไปได้พี่ตอนนี้ไม่มี
โอเคก็ถือว่าคลิปนี้เราได้คราฟของแล้วได้จัดการฉลามแล้วใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเกาะ หาเหล็กหาอะไรก็ขาดแคลนเหล็กอาจจะต้องหาของไปอีก
ใช่
สักระยะหนึ่งโอเคไหมแล้วก็ตอนนี้พี่อีฟก็ปลูกต้นไม้แล้วเพื่อเอาใบไม้มานั่นเดี๋ยวเราต้องรอให้มันโตทุกคนนะสำหรับ
ได้
EP หน้าทุกคนอาจจะได้เห็นต้นไม้มันโตเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูหลงเข้ามาดูหรือตั้งใจเข้ามาดูก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ยังไงเราก็รอติดตาม EP ใหม่ต่อไปดีกว่าเราจะขึ้นเกาะได้ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปล้างแค้นหมูป่ากัน
ใช่
เอามันต้องเอามันต้องโดนอยู่แล้วล่ะโอเคครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ลุย
Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันแล้วก็มาเป็น FC กันแล้วก็มาเล่นเกมกันนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้าพี่เอฟบ๊ายบายโอเค
บ๊ายบาย